สวัสดีครับผมเดชา ชาสงวนครับ อีกหนึ่งคลิปครับมันนี่สำหรับคนที่หาโหวตไปเป่าใส่เพลงครับเขาเรียกว่าถ้าสากลเขาจะเอิ้นว่าคีย์ G หรือบ้านเขาก็จะเอิ้นคีย์ E minor นะครับได้หลายเพลงที่ใส่โหวตคีย์นี้ครับสำหรับอันนี้ก็คือเป็นคีย์ที่เฉพาะเพลงเฉพาะทางนะครับเนาะนี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับเด้อสนใจสอบถามได้ครับทางเพจมรดกขอนแก่นมรดกอีสานนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ